เป็นเจ้าคันนี้เลยครับ คันนี้นะครับเป็นรถนะครับยี่ห้อ KIA PICANTO นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกผมครับแอดมินแบ็กที่ช่องชาวลิคานะครับ วันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายจากพี่ชาวลินะครับให้มารีวิวรถใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ ECO CAR น่าใช้มากครับ ก่อนอื่นนะครับขอประกาศเลยว่ารถบ้านคุณชาวลิตเนี่ยรับซื้อรถยนต์นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับให้ราคานะครับสูงแน่นอนครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจขายรถนะครับ และมั่นใจว่ารถท่านสวยไมล์แท้ที่สำคัญนะครับรถไม่มีการชนหนักมานะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ครับ เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ครับ ของเรานะครับรับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ ผมให้ราคาสูงแน่นอนครับ แล้วก็ของเรานะครับ ผมยังรับซื้อขายแลกเปลี่ยนจำนำนะครับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจใช้บริการโทรมาได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมใครนะครับที่มองหารถ ECO CAR ราคาไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดครับ เรามาชมกันเลยครับ เป็นเจ้าคันนี้เลยครับ คันนี้นะครับเป็นรถนะครับยี่ห้อ KIA PICANTO นะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รถปี สองพันสิบสอง ครับ เลขไมล์แท้ครับ แปดหมื่น กิโลครับ ไมล์แท้นะครับ แปดหมื่น กิโล รถสวยมาก เกียร์ออโต้ รถ ECO CAR ที่สำคัญเลยนะครับ คันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็รถนะครับ สวยทั้งภายนอกภายในครับ คันนี้นะครับ ราคาป้ายแดงครับ อยู่ที่นะครับ สี่แสน บาทโดยประมาณนะครับผม สี่แสน บาท แต่ว่าวันนี้นะครับ ราคานะครับ มันร่วงลงมานะครับ เหลือเพียงแค่นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนต่อเดือนประมาณ สี่พัน บาทครับ สามารถผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดครับ และที่สำคัญเนี่ย คันนี้นะครับผม ดอกเบี้ยพิเศษครับ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ขอเพียงแค่ว่าลูกค้าประวัติดีนะครับผม แล้วก็ฟรีดาวน์ได้ครับผม โอเคครับ รอบคันเลย คันนี้นะครับผมเป็นรถ ECO CAR เกียร์ออโต้นะครับ เป็นรุ่น ห้า ประตูนะครับ รถสวยมาก คันนี้นะครับผม เป็นเครื่องยนต์เบนซิน รถไม่เคยติดแก๊สเลย ใครมองหารถใช้งาน ราคาไม่แพง ที่สำคัญเนี่ย ผ่อนไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ คันนี้นะครับ ตอบโจทย์มากครับ ใครชอบ ใครสนใจนะครับผม ลองแวะเข้ามาดูได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมจะพาไปดูว่าใต้ฝาโปรงคันนี้ ภายในคันนี้ สภาพสวยไหมเรามาชมกันได้เลยครับ ส่องกันเลยนะครับ น็อตยึดฝาโปรงคันนี้นะครับ ไม่เคยถอดมาก่อนแน่นอน ต่อมาครับ มาดูที่ซีลกาวครับ คันนี้นะครับ ฝาโปรงเนี่ยลูกค้าเดิมเนี่ยเขาติดสติกเกอร์เคฟล่าไว้เห็นไหมครับ แต่ว่านี่ครับ ซีลกาวนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ สามารถกดและนิ่มได้เห็นไหมครับ ไหลยาวไปเลย แล้วก็นี่นะครับ นี่เม็ดอาร์คเห็นไหมครับ รูกลมแบนเรียบนะครับ รถเนี่ยไม่มีการชนแน่นอน ขอบอกเลยว่ารถทุกคันนะครับ ผ่านการคัดสรรผ่านการตรวจสอบนะครับ โดยพี่ชาวลิตนะครับ ว่ารถเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ทุกคันนะครับ ออกใบรับประกันให้แน่นอน ต่อมาครับ มาที่น็อตที่ฝาโปรงด้านขวาครับ เห็นไหมครับ น็อตไม่เคยถอดเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ซอกด้านในครับ เห็นไหมครับ ซอกในเดิม รอยเหล็กพับเม็ดอาร์คหัวน็อตสวยทุกจุดเลย แล้วก็มานี่ครับซุ้มหัวโช้คด้านขวาครับเห็นไหมครับว่าจะมีรอยป้ายจากป้ายแดงอยู่จะมีรอยเหล็กพับเม็ดอาร์คเห็นไหมครับอ่า ต่อมานะครับผมมาที่คานด้านหน้าเลยครับ เห็นไหมครับว่าคานหน้าครับเดิมจากโรงงานพลาสติกนะครับไม่มีการแกะสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบถ้วนอ่า รถคันนี้ครับเลขคัสซีตัวถังเดิมทุกจุดครับรถเนี่ยไม่มีการชนแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายครับมีรอยป้ายรอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบถ้วนเลยเห็นไหมครับอ่าคันนี้ครับสภาพเดิมมากเดิมจริงๆห้องเครื่องสภาพฉ่ำๆเลยเห็นไหมครับน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับรถสวยมากอ่าสรุปนะครับ Kia Picanto คันนี้ครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รถไม่เคยติดแก๊สนะครับรถปี สองพันสิบสอง เลขไมล์แท้ แปดหมื่น กิโลนะครับน็อตยึดฝาโปร่งซ้ายขวาครับไม่เคยถอดเลยซีลกาวเดินเรียบทุกจุดนะครับเม็ดอาร์คฝาโปร่งอยู่ครบถ้วนแก้มด้านซ้ายแก้มขวาเดิมจากโรงงานซุ้มหัวโช้คซ้ายและขวาไม่มีการชนแต่อย่างใดนะครับคานหน้าเดิมพลาสติกไม่มีแกะเลยนะครับห้องเครื่องสวยเงียบไม่มีน้ำมันเยิ้มครับต่อมานะครับผมจะพามาชมว่าเสียงเครื่องเป็นยังไงบ้างเครื่องยนต์สั่นไหมเรามาชมได้เลยครับ เป็นยังไงครับได้ยินเสียงเครื่องไหมเสียงครับนิ่งมากลองมาดูเลยครับ นี่ครับลองดูห้องเครื่องครับตอนนี้นะครับเครื่องสตาร์ทอยู่นะเห็นไหมครับว่าเครื่องนะครับนิ่งมากเครื่องเครื่องไม่มีสั่นเลยสภาพกริบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคันนี้อ่าอย่างที่บอกครับว่าใครนะครับที่มองหารถใช้งานราคาไม่แพงที่สำคัญนะครับผมเน้นประหยัดคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะต่อมาครับผมจะพาไปดูว่าภายในคันนี้เลขไมล์จริงเป็นไงบ้างเรามาชมเลยครับ ส่องกันเลยนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์แท้ครับ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กิโลนะครับไมล์แท้แน่นอนต่อมาครับพวงมาลัยครับดูเลยครับว่าพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับที่สำคัญเลยนะครับนี่เห็นไหมครับมีลาย Kevlar ติดอยู่โอ้โหสวยมากเห็นไหมครับรถ ECO Car เห็นไหมครับโอ้โหสภาพนี้สวยมากนะครับนี่โลโก้เกียร์นะครับ เค ไอ เอ นะครับวิ้งมากสวยมากพวงมาลัยนะครับลื่นลื่นเลยเห็นไหมครับนี่ power นะขับง่ายครับวันนี้ต่อมาครับไปที่คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอไพโอเป็นหน้าจอของโซนี่ครับลูกค้าเดิมเปลี่ยนมานะครับแล้วก็ไปที่แอร์ครับคันนี้เนี่ยเป็นแอร์แบบมือหมุนธรรมดานะครับแต่ว่านะครับคอนโซลเนี่ยประดับไปด้วยลาย Kevlar นะครับตัดกับฝาโปร่งสวยมากครับวันนี้เห็นไหมครับอ่าแล้วก็ที่เกียร์ครับหัวเกียร์ยังติดลาย Kevlar เลยโอ้โหคันนี้นะครับภายในเนี่ยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงครับสภาพสวยมากกริบมากเสริมออปชั่นด้วยลาย Kevlar นะครับผมหายากมากเลยต่อมาครับไปที่คอนโซลด้านซ้ายครับเห็นไหมครับว่าลาย Kevlar เนี่ยมันไหลยาวไปเลยโอ้โห คอนโซลนะครับสภาพนะครับผมให้เลยเนี่ยสภาพคอนโซลเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยริ้วรอยเนี่ยไม่มีสองในสภาพใหม่มาก ต่อมาครับไปที่เบาะนะครับคันนี้ครับเป็นเบาะหนังแท้ตัดกับผ้านะครับผ้าสีส้มนะครับเห็นไหมครับสภาพเบาะนะครับสวยเช้งเลยมีรอยแบบรอยแบบเรียกว่าอะไรรอยกำมะหยี่นิดหน่อยแต่ว่าเบาะไม่มีการขาดนะครับสวยมากเห็นไหมครับที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถสี่เป็นรถห้าประตูภายในนะครับกว้างครับไม่แคบมากนะคันนี้คันนี้บอกเลยว่าเหมาะสำหรับนักศึกษาจบใหม่เหมาะสำหรับวัยทำงานครับคันนี้เพราะว่ารถราคาไม่แพงที่สำคัญเนี่ยผ่อนถูกด้วยครับ โอเค ต่อมานะครับผมจะพาไปดูว่ารถคันนี้เนี่ยเคยชนหนักหรือเปล่ารถคันนี้เคยตีลังกาไหมนะครับผมเรามาชมมันได้เลยครับอ่านี่ครับแกะเลยครับ เห็นไหมครับว่าตะเข็บขอบประตูนะครับเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบนะครับรถไม่มีการชนหรือตีลังกาแน่นอนเดิมทั้งคันครับต่อมาครับนี่เลยครับน็อตยึดซอกประตูด้านในครับเห็นไหมครับว่าหัวน็อตนะครับไม่เคยถอดเลยทั้งบนและล่างนะครับผมหัวน็อตสวยมากอ่าอย่างที่บอกครับว่ารถทุกคันนะครับผ่านการตรวจสอบผ่านการ คิว ซี โดยพี่ชาวลิตครับว่ารถเนี่ยไม่มีการชนแน่นอนหากลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถแต่ว่าดูไม่เป็นเนี่ยก็สามารถซื้อกับเราได้นะครับเพราะว่าทุกคันเนี่ยผ่านสายตาพี่ชาวลิตทุกคันเลยต่อมาครับผมดูภายในด้านหลังนิดนึง คันนี้ครับภายในเห็นไหมครับสวยนะภายในสวยมากขอบอกว่าภายในเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากแต่ก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับสามารถนั่งได้แบบสี่คนสบายๆเลยนะครับคันนี้อ่า เบาะหลังรอบคันเลยตัดกับผ้าสีส้มนะครับสวยมากคันนี้ แอร์เออเย็นรอบคันเลยครับคันนี้ ต่อมาครับผมมาดูกันก่อนว่าด้านหลังเนี่ยรถเนี่ยมีชนไหมรถมีตีลังกาไหมครับดูเลยครับ เห็นไหมครับว่าตะเข็บขอบประตูครับสภาพกริบเลยเม็ดอาร์นะครับรูกลมแบนเรียบสีสันนะครับสวยเช้งเลยคันนี้โอ้โหหายากมากนะครับคันนี้ ใครชอบใครสนใจนะครับผมลองแวะเข้ามาดูได้เลยครับ อ่า เห็นไหมครับแผงประตูสวยทุกจุดครับคันนี้กริบมากคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับแม็กลายใหม่นะครับแม็กลายใหม่นะครับส่องเลยครับแม็กคันนี้ครับผมเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับผมล้อแม็กสวยมากนะครับสีดำตัดกับตัวรถมากๆเลยเป็นแม็กลายเลนโซ่นะครับสภาพสวยกริบเลยครับผมแล้วก็นะครับผมด้านท้ายครับ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นห้าประตูนะครับผมเห็นไหมครับว่าสะดวกมากบางคนเนี่ยเป็นนักศึกษาเนี่ยสามารถเอาเสื้อผ้าเอารองเท้าเอาชุดเปลี่ยนสำรองเนี่ยใส่ท้ายรถได้นะครับผมเรามาดูด้านท้ายครับว่าด้านท้ายเนี่ยมันกว้างขวางไหมรถเนี่ยมันเคยติดแก๊สไหมเรามาชมมันเลยครับ เปิดเลยนะครับผมอ่าเห็นไหมครับนี่ครับด้านท้ายของเขาครับ ด้านท้ายบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับเพราะว่าเป็นรถ ECO car ขนาดเล็กๆเลยคันนี้อ่า ด้านในครับโอ้โหสภาพสวยมากเห็นไหมครับกริบเลยคันนี้ ต่อมาครับเรามาส่องนี่นะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านขวาครับน็อตนะครับไม่เคยถอดเลยหัวน็อตสวยมาก ต่อมาครับไปด้านซ้ายต่อเลยครับ ซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะรถนะครับไม่มีการชนท้ายหรือเก็บสีแน่นอนต่อมาครับไปที่หลังด้านซ้ายครับรอยเม็ดอาร์คนะครับรอยเหล็กพับอยู่ครบถ้วนเลยเห็นไหมครับอ่าอาจจะมืดนิดนึงอ่าต่อมาครับผมมาด้านขวาต่อเลยครับนี่เห็นไหมครับเม็ดอาร์คนะครับเห็นชัดเจนรอยเหล็กพับเห็นชัดเจนสวยมากครับสวยมาก โอเค ต่อมาครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้นะครับผมสามารถเติมอะไรได้บ้างครับเรามาดูเลย นี่ครับ คันนี้นะผมสามารถเติมโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าได้ปกตินะครับผมอ่า ต่อมาครับเรามาดูดีกว่าว่าด้านฝั่งนี้รถมีชนไหมเรามาดูเลยครับ เหมือนเดิมครับแกะดูเลยครับ ส่องเลยเห็นไหมครับว่าตะเข็บขอบประตูครับเม็ดอาร์คครับรูกลมแบนเรียบสวยมากคันนี้สภาพกริปเลยคันนี้กริปจริงๆนะอ่าเก็บเลย ต่อมาครับผมบานสุดท้ายนะครับดูซิว่ารถเนี่ยมีแจ็คพอตไหมมีหมกเม็ดไหมเรามาดูกันดีกว่า นี่ครับส่องกันเลย เห็นไหมครับว่าเม็ดอาร์คนะครับสวยทุกจุดครับห่างกันสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วสวยมาก แล้วก็คันนี้ครับผมหลังคาเนี่ยเป็นสีดำนะครับผมลูกค้าเดิมเนี่ยเขาแต่งมาเป็นสีดำเห็นไหมครับสภาพหลังคาด้านบนนะครับยังกริบอยู่เลยนะครับผมคันนี้สวยมากฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับเสียงครับก้องก้องก้องเลยรถเนี่ยไม่มีการโป๊หรือเก็บสีแน่นอนนะครับคันนี้สุดท้ายครับส่องภายในนิดนึงครับ คันนี้นะครับภายในนะครับผมให้เลยครับร้อยคะแนนเต็มครับเพราะว่ามันสวยจริงๆเห็นไหมครับริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยพวงมาลัยคอนโซลตรงกลางหัวเกียร์นะครับทุกจุดสวยงามพร้อมใช้งานมากครับใครซื้อคันนี้ไปนะครับผมผมบอกเลยว่าโชคดีมากนะเพราะว่ารถเนี่ยราคาไม่เกิน สองแสน สภาพสวยกริบที่สำคัญเนี่ยเลขไมล์ไม่เกิน หนึ่งแสน ด้วยต่อมานะครับผมตัวรถจบแล้วเนี่ยผมจะพาไปดูว่ารถคันนี้นะครับผมเอกสารสิทธิ์มีครบไหมรถสวยต้องโอนได้นะครับผม ต่อมานะครับผมจะพาไปดูว่ารถคันนี้ครับมีเล่มไหมเอกสารมีครบไหมเรามาชมกันเลยครับก่อนอื่นนะครับซื้อบ้านดูอะไรครับดูโฉนดแบบนี้นะครับซื้อรถดูอะไรครับดูนี่นะครับผมเล่มทะเบียนครับเล่มสีฟ้าตัวจริงนะครับของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้ๆครับมีเล่มเอกสารชุดโอนครบถ้วนครับคันนี้นะครับผมเลขทะเบียนเจ็ดไก่เสือหนึ่งห้าหกแปดครับดูสิครับว่าตรงกันหรือเปล่าตรงแน่นอนนะครับ ของเรานะครับผมมีชุดโอนครบถ้วนหากลูกค้าใดที่สนใจนะครับซื้อเงินสดนะครับสามารถนำเล่มพร้อมชุดโอนเนี่ยไปโอนที่ขนส่งได้เลยแต่ถ้าว่าใครนะครับผมที่จับไฟแนนซ์นะครับของเราเนี่ยมีไฟแนนซ์คอยบริการอยู่กว่าสิบสถาบันการเงินนะครับและก็ถ้าลูกค้าใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้นะครับรอที่บ้านครับของเราเนี่ยมีบริการไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรรอที่บ้านครับต่อมาครับคันนี้ครับกุญแจมีให้สองดอกเลยนะครับตัวจริงอยู่นี่สำรองอยู่นี่เห็นไหมครับครบถ้วนแล้วก็นี่ครับผมคู่มือการใช้งานนะครับผมมีครบเลยแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ครบถ้วนแบบนี้ท่านต้องซื้อนะครับ เพราะว่าแบบนี้ครับเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สุดท้ายครับซื้อรถกับเราดียังไงครับ ดีตรงนี้เลยของเรานะครับรับประกันเลยว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์ย่อแมวนะครับรับประกันโดยใครครับรับประกันโดยพี่ชาวลิตครับกระบี่มือหนึ่งและมือสองนั่นเองอ่าเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้สรุปอีกครั้งหนึ่ง Kia Picanto นะครับรถปี สองพันสิบสอง เลขไมล์แท้ แปดหมื่น กิโลเกียร์ออโต้นะครับราคาป้ายแดง สี่แสน บาทวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนต่อเดือนประมาณ สี่พัน บาทผ่อนนานสูงสุดแปดสี่งวดเลยนะครับใครชอบใครสนใจนะครับต้องให้ไวจริงๆรถสวยราคาไม่แพงมีเข้ามาไม่บ่อยนะครับผมโอเคนะครับสุดท้ายเนี่ยใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ